ไปดูไปดูเป็ดไป เดินไปตรงเป็ด
เก็บไปไหนหมดแล้วไปนู่นแล้ว
เป็ดกับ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 
ลองดูดิปลามันกินไหม
น้องเป็ดน้องเป็ดกับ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 อุ๊ยเป็ดมีไอ้นี่ที่หัวด้วยอะ
อืม
มีขนที่หัวด้วยกับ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 มาเร็วมา
แม่ลองโยนให้มันกินดิ
โยนไปแล้วนั่นไงเม็ดหนึ่ง
ไหน
นั่นไง
เก็บเก็บลูกบอลให้เป็ดกิน
กับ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 นู่นน้องเป็ดน้องเป็ดน้องเป็ดขี้อายอ่าออกไปแล้ว เป็ดว่ายน้ำเอากูเดินมางี้มึงเดินไปทางนู้น ไป
ได้แค่สามอันเอง
เออ
เราค่อยตัดหญ้าไว้คือคือ
ยุง อุ้ยมีปลาด้วยเหรอ ปลาหรือลูกกบ
เฮ้ย ปลา
ลูกออส ลูกออสอยู่ในบ่อ
เดี๋ยวก็มีกบเออนึกว่าปลาแต่ปลามันต้องมีขี้ดิก็เลยเฮ้ยแม่ลูก
ใบหม่อน เอาใบหม่อนให้ไก่กิน กิ้งก่าตัวใหญ่มากเลยอะ ตัวใหญ่แล้วว่ะเออ รู้แล้ววิพ่อไปเอาลูกเป็ดมาอีกแล้ววะเนี่ย
เออฮะ
ฮะ โอ้โห โอ้โห ไงขาว ขาว ไง
ดีหนูเกลียดเอาไก่
ลูกเป็ดดิ
อืม
แชแบะแชแบะแชแบะ
เยอะแยะ เยอะแยะเดินล้างรองเท้าระหว่างไปด้วย
ไปเดินไป
นี่คือน้องกระต่าย นี่เลยวิ่งมารอแล้ว นี่น้องกระต่ายวิ่งมารอแล้ว เข้าไปชมกัน
ไปสิเข้าไป ฝนตกไม่เปียกเหรอเนี่ย แล้วตรงนู้นน่ะ อ๋อท่อมัน
อืม เป็นท่อ
ไหนมีลูกมันวะ ลูกมันอะ
ล็อกไว้อย่างดี
โอ้โอ้ระวังมันวิ่งออกมานะ โอ้ยน้องเตะมัน อุ้ย มัน
ก็ตายแล้ว
เดินกระต่ายล้อมแล้วเอาล็อกไปให้ละ ไปเดินไป มันหิวแล้วสิ มันวิ่งมาแดงมันนึกว่ามีอาหารนะเนี่ย
ไม่มีหรอกกัดนิ้วโป้งหนู
อืม
น่าหายากอะดิ
มีตัวเล็กปะมีลูกมันปะ
นี่ไงหญ้าตัดใหม่ๆเนี่ยเต็มเลย
ไปเอาหญ้าเนี่ยที่เพิ่งตัดเนี่ย
หญ้าใหม่ๆอะเยอะแยะ
แม่เปิดที
เนี่ยไม่ต้องไปเสียยี่สิบบาทเลี้ยง
เอาปิดก่อน
เวลาไปเที่ยวชอบร้อง เนี่ยน้องผาเนี่ยหญ้าใบใหญ่ๆนี่เป็ดตัวเมียเป็ดตัวผู้ ตัวห้าบาทหกบาทเนี่ย เอาทำไมไม่ป้อนมันนะ
ว่านะ
เออ
เออ ป้อน
ป้อนปากมันเลย
เหมือนตอนที่ในห้างอย่างนั้นน่ะเออ
ระวังใบอะลูกใบมันคมเปล่า
ไม่ต้องฉีกนะมือเดี๋ยวโดนบาด
ใบมันคม
ส่งไว้ส่งมันส่งก้านให้มันน่ะ ส่งเอาใบให้มันกินน่ะ
ส่งใบให้มันดิ อุ้ยแม่
ระวัง
อืมอืม
กินเป็นนะเนี่ย
กินเหมือนจะกินโอ้มันชอบจะตาย เป็นไรล่ะเราอ่ะ ป่วยป่ะเนี่ย ไม่ต้องไปกินกับเขา
อยู่งี้ไม่เปียกฝนเนาะ
นะ
ต้นไม้ช่วยบังอยู่
เฮ้ย ตาแดงเหรอเนี่ย
เราดูให้ อ่ะ กินไปก่อนนะ
ตาแดงเป็นไร นี่ก็ตาแดง ตัวขาวตาแดง
ไม่มั้งเออ